รายการเรื่องจริง Night Life ได้ถ่ายทำขึ้นภายใต้มาตรการ การถ่ายทำรายการโทรทัศน์ตามที่หน่วยงานรัฐกำหนด ก่อนการถ่ายทำพิธีกรผู้ร่วมรายการและทีมงานทุกคน ได้ปฏิบัติตามมาตรการก่อนการถ่ายทำรายการโดยครบถ้วนแล้ว ได้เวลาเติมสาระและความบันเทิงไปพร้อมกันกับเรื่องจริง Night Life ช่อง เจ็ด เอช ดี บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน บริษัทสารดีจำกัด เสนอ รายการเรื่องจริง Night Life นำเสนอโดยน้ำดื่ม Regency เครื่องปรับอากาศ Carrier Copper สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกันเช่นเคยทุกคืนวันเสาร์แบบนี้กับรายการเรื่องจริง Night Life ค่ำคืนนี้ อยากให้คุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยได้จับตาดูกันดีๆนะฮะกับเรื่องราวที่น่าสนใจของคนคนนี้ไปกับผมครับ ผู้ชายคนนี้เป็นนักมายากลคนไทยที่มีผลงานในเวทีต่างประเทศมากมาย และเป็นคนไทยคนแรกและคนเดียวนะครับที่ได้ร่วมงานกับนักมายากลระดับโลกอย่างเดวิด คอปเปอร์ฟิลด์เบื้องหน้าเนี่ยเราจะรู้จักเขาในฐานะนักมายากลที่ได้ไปทำงานในเวทีระดับโลก ได้เป็นครีเอทีฟให้กับสุดยอดนักมายากล แต่เบื้องหลังกว่าที่เขาเนี่ยจะไปยืนตรงจุดนั้นผมว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับ เขาต้องต่อสู้กับคนเก่งๆรอบตัว สู้กับครอบครัว และที่ยากที่สุดผมว่าสู้กับตัวเองครับ วันนี้เรามาเปิดเบื้องหลังก้าวความสำเร็จของเขากันดีกว่า พบกับแพทริค คุณ คุณผู้ชมครับมายากลเนี่ยเป็นการแสดงการลวงตาต่อผู้ชมนะราวกับว่ามันจะมีเวทมนต์นะแต่สำหรับแพทริกแล้วอ่ะจะเพราะเวทมนต์หรือว่าจะเป็นเพราะว่าการฝึกฝนไปคุยกับเขาเลยดีกว่าและดีใจมากที่ในที่สุดก็มีโอกาสได้นั่งคุยกันแพทริกสวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ถ้าจำได้คุณผู้ชมล่าสุดที่เราคุ้นหน้ากับแพทริกก็คือจากรายการ America's Got Talent สองพันยี่สิบเอ็ด
อ่าใช่ครับ
ซึ่งเขาบอกว่าเวทีนี้เป็นเวทีที่ top สุดแล้วก็ยากมากไปยืนอยู่ใจกลางการแข่งขันระดับโลกแบบนี้ได้ยังไง
จริงๆ ก็เริ่มจากที่ผมเริ่มสร้างผลงานออนไลน์อะไรเงี้ยครับแล้วก็เขาจะมีแบบ
อืม
casting producer ที่แบบคอยหาแบบ talent แบบทุกปี audition อะไรเงี้ยครับ
จากจากแต่ละประเทศเหรอ
อ่าใช่ครับ จริงๆ รายการเนี่ยคือผมมาไปมาหลายประเทศมาก หลายประเทศอะเขาติดต่อมาเหมือน French Got Talent Britain Got Talent แบบ
อืม
Thailand Got Talent Asia Got Talent อะไรเงี้ยแต่ผมก็แบบเฮ้ยเราอยากไปเวทีอเมริกามันแบบเป็นเวทีที่แบบ original แบบที่ใหญ่ที่สุดอะไรเงี้ย
เหรอ
แล้วก็คือเขาก็มี casting producer ติดต่อผมมา สองสาม ปีแล้วก่อนหน้าเนี้ย
อืม
จริงๆ รายการเนี้ยก่อนที่ผมจะได้ไป on air เนี่ยเมื่อ สอง ปีก่อนหน้าเนี้ยประมาณปี สองพันสิบเก้า
อืม
ประมาณเนี้ยครับผมมาเคยไปถ่ายแล้วรอบหนึ่งคือแสดงบนเวทีกับกรรมการเลยได้แล้วก็ได้
อ๋อเหรอ
สี่ yes แต่ว่าการที่เขาให้เรา สี่ yes เนี่ยคือมันไม่ได้การันตีว่าเราจะได้ on air
อ่า
ไม่ได้การันตีว่าเราจะเข้ารอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือส่วนใหญ่กรรมการเขาจะคัดเผื่อไว้
ครับ
แล้วเขาก็ไปตัดเข้าเทปอีกทีหนึ่ง
อืม
ซึ่งตอนนั้นนะผมก็ตั้งความหวังไว้สูงเหมือนกันก็คือเหมือนแบบเราก็เล่นกับกรรมการแล้วสี่คนนี้เราก็ได้ yes มาสี่อันแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะเทปของเรามันไม่ได้
อืม
on air เราก็รู้สึกแบบเฮ้ย fail นิดนึงแบบผิดหวังแบบเอ้ยเรา
อืม
reject มาแบบหลายที่รายการพวกนี้มันมันไม่ใช่ว่าเหมือนเราเราอยากจะเล่นอะไรก็เล่นอะคือกว่าเราจะได้ไปถึงจุดนั้นนะมันต้องผ่าน
อืม
step เหมือนแบบคุยกับโปรดิวเซอร์แบบหลายรอบมากเหมือนหลายเดือนนะครับ
อืม
ผมว่าแบบก็ปฏิเสธงานอะไรอย่างงี้ด้วยเพื่อเราจะได้แบบโฟกัสแบบสร้างงาน original ขึ้นมาเพื่อไปแสดงบนเวทีนี้
เพราะว่าคณะกรรมการเนี่ย American Got Talent เนี่ยน่าจะสิบหกปีแล้วใช่ไหมเขาน่าจะเห็นทุกมายากลที่เคยเล่นบนเวทีมาก่อนแก้โจทย์ตรงนี้ยังไง
สิบหกใช่ ใช่ครับ คือเราก็คิดคือจริงๆหยิบไพ่มากรรมการบอกเห็นแล้วเคยเห็นมาก่อน
จริงดิ
ส่วนใหญ่นะฮะก็คือเราก็คิดว่าแบบเราก็ต้องมีธีมคอนเซปต์อะคือคอนเซปต์ของผมคือแบบเราไม่อยากมี
เออ
prop พิเศษเราไม่ใช้โต๊ะพิเศษ
อืม
เราไม่มีอะไรเลยเดินมาไพ่สำรับเดียวอะคือแบบให้มันสดที่สุดเท่าที่เราทำได้อันนั้นก็เป็นคอนเซปต์ที่เราอยากจะยึดไว้
อืม แพทริกรู้จักกับมายากลแล้วเข้าสู่วงการมายากลได้ยังไงคืออะไรที่มันจุดประเด็นให้เราเริ่มชอบ
ก่อนที่ผมจะไปอเมริกามีเพื่อนเล่นมายากลให้ผมดูชุดหนึ่งซึ่งเป็นมายากลที่แบบมันเกิดขึ้นในมือของเราอะเหมือนมายากลมันแบบเฮ้ยปกติเราคิดว่าแบบเขามีอุปกรณ์พิเศษแต่มันนี่เป็นไพ่ธรรมดา
อืม อืม
แล้วไพ่ใส่เข้ามาในมือเราแล้วมันเปลี่ยนมาเป็นไพ่ที่เรานึกไว้อะไรเงี้ยตอนนั้นรู้สึกแบบเฮ้ยมันเป็นกลที่ simple มากแต่ว่าแบบเรารู้สึกแบบมันมันมันอยู่ในมือของเรา มันเป็นไปได้ไงอะไรเงี้ยหลังจากนั้นผมก็แบบเฮ้ยสอนหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยเราก็เริ่มเล่นมันก็เป็นกลแบบค่อนข้างจริงจังขึ้นมาหน่อยแล้วพอตอนไปอเมริกาเงี้ยผมก็แบบเริ่มศึกษาออนไลน์ก็แบบหาแบบหนังสือหรือว่าหาเทปหาอะไรมาดูคือเราก็แบบขวนขวายครับอยากอยากจะเล่น
อืม อืม อ๋อนี่คือแพทริกเรียนมาตลอดเล่นมายากลมา ยี่สิบ ปีใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
ไม่มีครู
ไม่มีครับ
ครูคือ YouTube
เมื่อก่อนไม่มี YouTube ครู
อ่าใช่
ครูก็คือเป็นนักมายากล ที่เขาสอนไอเดียจริงๆเนี่ยแหละครับคือเราซื้อลิขสิทธิ์เหมือนแบบซื้อเทปวิธีการสอนไอเดียของเขาคือเราเราก็เป็นครูเนี่ยแหละครับแต่ว่าไม่ได้แบบเรียนตัวต่อตัวคือเป็นครูแบบ
อืม อื
ผ่านดี
ม
วี ดี ที่เขาแบบทำสอนโดยเฉพาะเหมือนไอเดียของเขาอะไรเงี้ยครับ
อืม กลแรกที่เล่น
อืม
เล่นสำเร็จนะคือ
ก็เป็นอุปกรณ์ที่เราซื้อมาตามตู้เล่นอะไรเงี้ยนะครับสมัยตอนนั้นก็เราเริ่มแบบอินกับมายากลแล้วเราก็แบบไปซื้อไพ่มาก็เล่นมายากลแบบกลไพ่เนี่ยแหละครับเหมือนแบบเปลี่ยนไพ่แบบฉีกไพ่อะไรอย่างเงี้ยคนฝรั่งก็สไตล์แบบเด็ก
อืม
high school ก็แบบตื่นตาตื่นใจอะไรเงี้ยครับ
เออเออซ้อมทุกวันไหมตอนนั้น
โหซ้อมทุกวันครับแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยคือผมย้ายไปอยู่กับอากับน้า แล้วก็ แม่แม่กับพ่ออยู่ที่ไทยคือผมไปคนเดียว
ครับ
แล้วสมัยก่อนนะผู้ใหญ่เขาก็แบบไม่ค่อยให้อยากให้เราเล่นมายากล
เข้าใจ
ก็สมัยก่อนเนี่ยผมก็ต้องแบบแอบสั่งมายากลไปส่งที่บ้านเพื่อนที่โรงเรียนแล้วพอแบบพักกลางวันเงี้ยผมก็แบบไปรับแพ็กเกจมาแล้วก็กลับมาที่บ้าน
<laughs> เออ
มาเปิดซ้อมซ้อมตอนที่เขาไม่อยู่สมัยก่อนก็มีคอมเครื่องเดียวแล้วเป็นเดสก์ท็อปอยู่ชั้นล่างเราก็มันจะดูไงเราต้องดูตอนที่เขาไม่อยู่บ้านเพื่อเราแบบศึกษาจำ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 โอเคขึ้นมาในห้องปุ๊บล็อกประตูซ้อมซ้อมซ้อม
เออ เออ
เป็นอย่างนี้มาเป็นปีๆเลยครับ
<laughs> ตอนนั้นสั่งซื้อไอ้ไอ้ไอ้อุปกรณ์มายากลจากไหน
ก็เราก็ไปซื้อออนไลน์แต่ว่าสมัยก่อนก็แม่จะให้ credit card มาหนึ่งใบแบบเพื่อฉุกเฉินคือติดใจไงเราชอบเราก็แบบเฮ้ยสนุกว่ะแบบมายากลอะไรเงี้ยเราก็แบบโหสั่งเลยแบบทุกคริสต์มาสแบบสั่งครบห้าร้อย ห้าร้อย ยู เอส มายากลนี่จริงๆแพงมากครับเพราะว่าแบบเราซื้อความรู้ซื้อหลายๆอย่างดูไปปุ๊บ ห้าร้อยเหรียญได้ไพ่ได้ไพ่ limited edition เหมือนแบบโดนหลอกอะไรเงี้ยผมว่าซื้อมาเยอะมากเลยเมื่อก่อนก็เรียนทุกอย่าง ก็ฝึกฝนมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
จำได้ไหมเคยเคยนับไว้ไหมว่า อันแรกที่สั่งมาจากร้าน Magic Shop จนถึงทุกวันนี้เราสั่งมาแล้วกี่ชิ้น
ผมว่าเป็นพัน
บ้า
จริง บอกจริงว่ามายากลผมหมดหลายล้านนะครับเป็นล้านจริงๆจริงๆมายากลแพงมากครับยิ่งยิ่งตอนพอเราเล่นเริ่มแบบ
<laughs>
professional อย่างเงี้ย
เออ
แบบสั่งชุดหนึ่งบางทีแบบสั่งทำ เป็นแสนเป็นล้านชิ้นหนึ่งอะฮะมันมายากลมันใช้เงินเยอะจริงๆอะแต่ว่าในสายตาคนดูอะ
เข้าใจ
เฮ้ยเราไม่มีอะไรเลยแบบมันธรรมดาแต่ว่าจริงๆแบบเบื้องหลังมายากลมันแบบมันลึกลับอะไรเงี้ย
เออ เล่าให้พี่ฟังหน่อยเล่นเล่นมาทั้งหมดเนี่ยชอบมายากลทริคไหนมากที่สุด
จริงๆหลายๆคนนะชอบแบบเฮ้ยมายากลมันต้องสเกลใหญ่อะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวคือเราแบบปลูกฝังมาแบบมายากลที่มันแบบ มายากลที่มันแบบใกล้ชิดกับตัวเราแบบสิ่งของที่เราจับได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมก็เลยแบบเฮ้ยชอบ close up รู้สึกว่ามันแบบ มันสดดี
อืม close up ก็คือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอามาโชว์เหรอ
ก็ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนิดหน่อยครับ
มามา
คือมายากลเนี่ยคือผมมาชอบ close up เพราะว่ารู้สึกแบบเฮ้ยเราไม่ได้แบบมี prop อะไรพิเศษอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะสมมติว่าไพ่สำรับหนึ่ง สับไพ่ผมหน่อยได้ไหมครับ
นั่นไง แล้วคุณจะรู้ผมเล่นไพ่ไม่เป็น <laughs> อย่างนี้ใช่ไหม
<laughs> โอเค อ่าเอางี้ครับผมจะขีดไพ่มาอย่างงี้พี่พีเคบอกหยุดให้ผมหน่อยตรงไหนก็ได้นะฮะ
โอเค หยุด
ตรงนี้นะครับ
เออ
ไม่ใช่ ขอลายเส้นอ่าขอลายเส้นหน่อยครับเขียน
ไอพี่ ตรงนี้เลยนะแล้วคุณต้องซื้อใหม่ไหมเนี่ย
อ่าเขียนได้ใหญ่เลย ไม่เป็นไรครับ ดูดีนะ หนึ่งสองสาม ทะลุ ลงไปบนโต๊ะ
มันเล่นยังไงวะ
<laughs> เอาอย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวอันนี้ของพี่นะแต่มือพี่
อ่า ช่วยเขียนวันที่หรืออะไรที่มันจะได้รู้ว่าเอ้ยสิบดอกจิกเนี้ยมันเป็นแบบไพ่ใบเดียวเลย
นี่ต้องเขียนชื่อภรรยา
ปกติในไพ่เนี่ยมันมีห้าสิบสองใบใช่ไหมฮะแล้วก็มันจะมีไพ่ใบหนึ่งผมเก็บไว้มันเป็นโจ๊กเกอร์
ใช่ อืม
โจ๊กเกอร์เขาบอกว่าเป็นไพ่ที่สามารถแทนค่าไพ่อะไรก็ได้ในกล่องช่วยดูให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
แล้ว อืมโจ๊กเกอร์พับไว้
อ่าโอเคบางทีเขาบอกว่าเป็นไพ่การันตีสมมติว่าเวลาเราซื้อไพ่มาแล้วไพ่มันมีปัญหาเนี่ยเราสามารถส่งคืนให้เขาได้ผมจะเก็บเข้ามาในนี้ก่อน แล้วก็ใส่เข้ามาตรงนี้ สิบดอกจิกอันนี้ผมให้กล้องดูรอบหนึ่งนะครับ โอเคมีลายเซ็น
โยเกิร์ต
โยเกิร์ตนะฮะโอเคช้าๆเอามือปิดข้างบนให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ปิดเลยนะ
อ่า โจ๊กเกอร์ที่พับอยู่ตรงนี้ครับ จินตนาการว่ามันสามารถ ย้ายที่กันผมเอาไพ่ของคุณพีเคนะ ใส่เข้ามาตรงนี้ สิบดอกจิกมีใบเดียวในกอง
<laughs>
ช้าๆครับยกมือขึ้นครับ สังเกตว่ามันไม่ได้มีรอยพับนะครับแต่ว่าที่แปลกก็คือตรงนี้ มันเป็นโจ๊กเกอร์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนหน้านี้ผมมีไพ่หนึ่งใบที่ผมใส่ไว้โจ๊กเกอร์ มันจะแปลกมากเลยถ้าใบนี้ มันเป็นไพ่สิบดอกจิก
bye bye เจอกันครับ <laughs> ไม่เล่นแล้วครับ <laughs> อย่างอย่างโชว์อันเนี้ยฝึกนานไหม
ก็นานครับจริงๆอันนี้เป็นแบบ ที่เราคิดขึ้นมาเองด้วยใช่อันนี้เป็นแบบคอนเซปต์ที่เราคิดขึ้นมา
อ๋อเหรอแล้วมีมีคนอื่นเขาเล่นแบบนี้อย่างเราไหม
ไม่มีครับอันนี้ครั้งแรก ในชีวิตที่ผมแสดงอันนี้เป็นชุด
อ๋อเหรอ
<laughs> ใช่ใช่ มายากลคือเราก็ต้องแบบ มันเป็นคอนเซปต์เดิมบางทีเราแบบเอามาพัฒนาขึ้นมาอะไรเงี้ยปรับเปลี่ยนอะไรเงี้ยครับ ลายเซ็นเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
เหมือนอันเดิมเลยอะไรมันแย่ๆอย่างเงี้ยไอพี่ยังคิดอยู่ว่าโอเคถ้าเราดันไว้อย่างงี้มันเขามีความสามารถในการพับสี่แล้วดึงจากมือเราไปได้ยังไง ซึ่งเราก็ไม่รู้สึกว่าไพ่นั้นขยับด้วย อ่ะคุณผู้ชมไปคิดต่อเลยแล้วกันนะครับบอกได้เลยว่าเรื่องมายากลผมโง่มากๆเลยเออถามเลยสิถ้าตอนนั้นพ่อแม่ไม่สนับสนุนเนี่ยแต่แม่ให้
อืม
credit card มาใช่ไหม
ใช่ครับ
ลุงป้าไม่สนับสนุนเหมือนกัน
ไม่เลยอันนั้นหนักเลยครับ
ถ้าจริงเหรอแล้วทำยังไงถึงเปลี่ยนแปลงความความคิดเขาได้
ใช่ ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงแค่แค่ไม่ได้บอกเขาว่าเราเล่น <laughs> แต่เขาก็คิดว่าแบบเฮ้ยเราอยากให้เราแบบโฟกัสด้านการเรียนอะไรอย่างงี้มากกว่าเหมือนแบบ
เหรอ อืมอืมอืม
สมัยก่อนเขาอยากให้เราแบบเล่นกีฬาแบบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เรียน ผมก็แบบ ก็เลยแบบเออเราก็ฝึกเล่นของเราไป
แล้วตอนนั้นไปทำมีท่าไหนถึงถึงทีมงานเดวิดคอปเปอร์ฟิลด์โทรเรียกเรา
ก็หลังจากนั้นคือพอเราเริ่มคิดมายากลบ้างอย่างเมื่อก่อนเนี่ยคือผมก็ไม่ได้มีมีเพื่อนที่เล่นมายากลในเมืองไอว่าแบบมันเล็กมากอะมันบ้านนอกแบบไม่มีเราไม่มีแบบนักมายากลแถวนั้นเลย พอเราเริ่มเล่นสักพักหนึ่งเราก็เริ่มแบบคิดคอนเซปต์ใหม่ๆบ้างคิดอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยแล้วเราก็เริ่มทำคลิปออนไลน์บ้าง ลงออนไลน์ในใน YouTube สมัยก่อนก็แบบในนักมายากลในวงการเขาก็แบบเริ่มเห็นเอ้ย มันเจ๋งดีว่ะเฮ้ยมันอะไรเขาก็แบบเริ่ม เหมือนเราสร้างชื่อของเราในวงการนักมายากลเนี่ยแหละครับ
อืม
แล้วก็เดวิดคอปเปอร์ฟิลด์เขาว่าเล่นโชว์ที่ลาสเวกัสของเขาเนี่ยมาแบบสิบกว่าปีแล้วเขาก็อยากจะแบบเปลี่ยนคอนเซปต์ใหม่แล้วเขาก็แบบ
ใช่
เริ่มจ้างนักมายากลรุ่นใหม่มาแบบเผื่อคิดอะไรใหม่ๆแบบมาในโชว์เขาอย่างเงี้ยครับก็เพื่อนก็เลยแบบมีเพื่อนคนหนึ่งก็ได้งานเขาก็แบบเฮ้ยต้องการคนหนึ่งที่แบบทำงานด้านออกแบบได้ด้วยคือผมมาเรียนด้าน
อืม
graphic design แบบออกแบบด้วย
อืมอันนั้นอันนั้นจะถือว่าเป็นอาชีพจริงได้ไหม
ก็เป็นอาชีพจริงใช่ครับ
หลังจากจบมหาลัยจบมหาลัยใช่ไหมหลังจากจบมหาลัยอะอะไรที่มัน เงินมาจากอาชีพไหนที่ทำให้เราใช้ชีวิต ธรรมดาได้
เอ่อจริง
เพราะแพทริกบอกว่าเพิ่งมาเป็นมืออาชีพเนี่ยสี่ปีนี้เอง
ๆอ่า ใช่ในในฐานะนักแสดงแต่ว่าถ้าในฐานะแบบด้านครีเอทีฟเนี่ยผมมาทำตั้งแต่อายุยี่สิบสอง
อ่าตั้งแต่จบมหาลัย
ตั้งแต่กับ Copperfield จบคือปุ๊บผมไปลาสเวกัสเลยไปกับเดวิดคอปเปอร์ฟิลด์
อ๋อ เออ
เขาก็จ้างเรา full time แบบทำงานทุกวันแบบเข้าไปใน lab แบบคอย test prop นู่นแบบคิดโชว์คิดไอเดียใหม่ๆนะ
งั้นเราก็มีโอกาสได้เห็นเบื้องหลังของเดวิดคอปเปอร์ฟิลด์สิ
ใช่ครับใช่
เราก็รู้แล้วทุก trick ที่เขาเล่นทำรถไฟลอยขึ้นมา Statue of Liberty หายไป
อ่า
ไอไอไอเทพีเสรีภาพที่แมนฮัตตันนะครับหายไปเรารู้ว่าทำยังไง
อืมอืม รู้ครับรู้
เอ้ยแล้วพูด
แต่ว่าเราจะทำงานของเขาเราก็ต้องแบบ เก็บเก็บ secret ไว้อ่า
เข้าใจ อยากไปถึงจุดที่เขาเป็นไหม
ผมก็อยากไปไปถึงระดับหนึ่งคือระดับของเขาแต่ว่า เขาไปไกลมากคือสมัยก่อนอ่ะคือพูดถึงว่าแบบ โชว์สมัยก่อนที่เขาเคยแสดงเนี่ยมัน advance มากแบบคือความคิดของเขามันแบบ มันไกลกว่าที่หลายๆคนทุกวันนี้ยังคิดได้ไม่เท่าเขาเลยอ่ะอืม
อืม
คือมัน มันยากอะที่เรา
เอาอย่างนี้พี่ว่านะแฟนรายการเรื่องจริงนะของเราเนี่ยส่งกำลังใจให้
<laughs> ขอบคุณครับ
ฝันให้ไกลแล้วก็ไปให้ถึงก็แล้วกันผู้ชมครับไม่ง่ายจริงๆนะครับการที่จะพิสูจน์ตัวเองในสิ่งที่ใครหลายคนเนี่ยไม่เชื่อมั่นว่าอาชีพเนี้ยมันสร้างเงินให้เขาได้ซึ่งอยู่ที่ความพยายามล้วนๆต่อให้เขามี magic หรือว่าเวทมนต์อะไรก็แล้วแต่นะเอาอย่างนี้ดีกว่าช่วงหน้ามาคุยพิชากันนี้ต่อยังมีอีกหลายเรื่องที่ผมอยากรู้จักครับ เรื่องจริง Night Life